สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Cooking and Grill นะครับ with Alex วันนี้เรียกร้องกันมาหลายท่านมากนะครับว่า Cooking and Grill ทำไมไม่ทำบาร์บีคิวบ้าง ย่างปิ้งบ้าง วันนี้เราพบกันนะครับกับ เมนูอบโอ่งนะครับ แต่วันนี้เราให้สูตรลับเด็ดเฉพาะสำหรับผู้ที่จะสร้างอาชีพนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันสามขั้นตอน ท่านสามารถไปหาพื้นที่ตลาดนัด ตลาดเปิดท้าย เปิดแผงได้เลยนะครับ เปิดโต๊ะทำได้เลยง่ายๆครับเรามารู้จักกับตัวสมุนไพรก่อนนะครับ ที่เราจะทำการหมักซี่โครงนะครับ วันนี้เป็นสูตรสร้างอาชีพโดยเฉพาะสำหรับ พี่น้องท่านใดที่ต้องการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ Cooking and Grill with Alex ไม่เสียดายความรู้นะครับ ก็เราจะไม่ซ่อนเร้นอะไรเปิดเผยกันวันนี้นะครับ มันมีทำได้หลายสูตรนะครับสำหรับซี่โครงอบนะครับ อาจจะเป็น อบน้ำผึ้งบ้าง หรือว่าเป็นพวกไวน์แดงบ้าง แต่วันนี้เราจะไม่ใช้ของพวกนั้นเลยนะครับ เพราะมันคนละสูตรกัน แต่วันนี้เราจะเน้นสูตรแบบง่ายๆ นะครับ ทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจัดการตำพวกนี้กันเลย นี่ครับ หอมแดงนะครับ กระเทียม นี่ท่านดู หอมแดงกระเทียมนะครับ ใส่ไปเลย นะครับ ขมิ้นหนึ่งหัวนะครับ ใส่ไปเลย นี่พริกไทยดำ เทใส่ไป ใบมะกรูดนะครับ ใบเตย สาเหตุที่เราใส่ใบเตยคือเราต้องการให้ชูกลิ่นใบเตยออกมา ตอนที่เราอบนะครับ ใส่ไป ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรา มิก อะไรต่างๆลงไปแล้วที่จะตำนะครับ เราโขลกแค่หยาบๆนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย เราใส่ไปเลยนะครับ จัดการตำเลย โขลกเลยโขลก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 เข้าไป เพราะวันนี้ สูตรก็คือ Cooking and Grill ก็ จัดสูตรพิเศษนะครับ สำหรับผู้ที่มองหาเป็นอาชีพนะครับ หมักด้วยสมุนไพรนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวมีส่วนผสมพวกน้ำกะทิเข้ามาด้วย หอมตลบอบอวนเลยครับ เราอบกับโอ่งวันนี้นะครับ ใช้ถ่าน เดี๋ยวมาดูกันว่า ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง เดี๋ยวขอเวลาตำแป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ก็เครื่องเราตำพอแหลกนะครับ นี่ตำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะทำการหมักกันแล้วนะครับ นี่ดู หอมมากๆเลย หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆ โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด สดชื่นสดชื่น มาเรามาผสมเครื่องกันเลยครับ นี่ ซีอิ๊วขาวนะครับ เกลือ ประมาณนะครับ ตามด้วยรสดีหมู นี่ครับตัวหลัก น้ำกะทินะครับสำหรับหมัก ไม่ต้องเยอะ นี่ครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับกับน้ำกะทินะครับวันนี้เราใช้น้ำกะทิด้วยองค์ประกอบนะครับ ซี่โครงอบสมุนไพรนะครับ อืมอร่อยแล้ว ครับหลังจากเราตำเครื่องปรุงเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับผสมเครื่องปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนี่ตอนนี้รอแต่หมักอย่างเดียวเรามาจัดการเรื่องซี่โครงกันดีกว่าแต่งได้หน่อยหลังจากเราล้างมาเรียบร้อยก็ จัดการเลยนะครับเดี๋ยวได้หมักกัน หมักไว้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วเราทำการอบกันเลยสูตรลับ นะครับสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ชอบงานบาร์บีคิว งานปิ้งย่างนะครับเอาไปปรับปรุงใช้กันดูหรือจะทำตามนี้ก็ ยินดีนะครับ ให้ท่าน เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพได้ นะครับถ้าเราจะทำขายนะครับตลาดนัด ตลาดเปิดท้ายนะครับพวกบาร์บีคิวพวกปิ้งย่างต่างๆก็ถือว่าโอเค อ่ะเราทำการหมักกันเลยนะครับ เราได้เวลาหมักกันแล้วนะครับ นี่ ใส่ไปเลย นี่ สองเส้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนวดสักหน่อยนะครับเพื่อให้เครื่อง หมักต่างๆได้เข้าไปนี่อย่างนี้เลยครับ ทำตามสามขั้นตอนนะครับท่านสามารถที่จะหาโต๊ะมากางแล้วก็เปิดขายได้เลยนะครับ นี่เหมือนเครื่องปรุงอะไรต่างๆที่ผมผสมให้ดูนะครับท่านเอาไปทำได้เลย หรือจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขยังไง ทำแล้วกินดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะขายให้คนอื่น นี่เราหมักกับสมุนไพรวันนี้นะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนแรกก็คือเรา ตำเครื่องไอ้หมัก ที่ส่วนผสมต่างๆเมื่อกี้นะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองเราเราก็หมัก ทำการหมักนะครับ พอหมักเสร็จขั้นตอนที่สามเราก็ทำการอบควบคุมเรื่องไฟอะไรต่างๆนะครับ คือบาร์บีคิวถ้าเผื่อเราไม่ดูไฟเนี่ยมันจะไหม้นะครับ ซี่โครงอบสมุนไพรนะครับวันนี้ สูตรสร้างอาชีพนะครับ ใครที่มองหาอาชีพก็ดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ครับเราก็หมักกันไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวเราทำการจุดไฟเลยเพราะว่าไฟจุดใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ใช้ถ่านนะครับวันนี้ อบกับโอ่งนี่นี่นี่ นะครับเดี๋ยวเรามาจุดไฟก่อน นี่เราทำเหยื่อไฟนะครับเนี่ย เปลือกมะพร้าวนะครับ นี่ยุคนี้ก็ต้องประหยัดอย่างนี้แหละครับ แต่จริงๆแล้วการอบถ่านนี่คืออร่อยนะครับหอมมากๆเลย นี่วันนี้ก็ Cooking and Grill with Alex นะครับ เราทำการอบถ่านกันวันนี้ ซี่โครงอบสมุนไพรนะครับ หมักด้วยสมุนไพรต่างๆนะเป็นสูตรสร้างอาชีพเลยให้กับท่านที่มองหานะครับ สู้ๆนะครับยังไงก็โควิดนี้ก็ต้องเข้าข้ามไปด้วยกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับทุกท่าน รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับ รักษาชีวิตกันไว้ก่อนช่วงนี้นะครับ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราอีกนะครับ
Okay. Yeah.
จุดไฟแล้วครับเริ่มจุดไฟแล้ว อ้าว เดี๋ยวเรารอนะครับ เดี๋ยวทำการอบกันเลยนะครับรอให้ไฟติดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ตอนที่ เอาวัตถุดิบลงโอ่งแล้วกันนะครับ สู้ๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งรับชมคลิปใหม่ๆจาก Cooking and Grill นะครับ with Alex เราพยายามสรรสร้างงานใหม่ๆและก็สิ่งใหม่ๆ ให้กับท่านที่มองหาเผื่อว่าจะนำไป ประยุกต์ใช้นะครับ ทำรายได้ทำขายก็ดีนะครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเราอบกันเลยนะครับรอไฟติดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับยังไม่ทันชดช่วงเดี๋ยวเราใส่ในโอ่งก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอติดมากเอาไม่ได้นะครับ นี่เราก็หันรูระบายอากาศออก อืม เรียบร้อย อืม โอ่งนะครับที่ท่านจะทำเป็นอาชีพนะครับ ซื้อมาหรือจะหาโอ่งเก่าๆนะครับ เจาะที่ของผมเจาะแบบบานท้ายเลยเท่ากับ ตัวเตาลงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราให้ไฟติดสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะเอาวัตถุดิบลงนะครับเดี๋ยวเชิญครับ นี่ไฟโชติช่วงมากๆเลย นะครับเราต้องรอให้ไฟมันลดลดลงนะครับ นี่ ซี่โครงหมูอบสมุนไพรนะครับ สูตรสร้างอาชีพกันวันนี้นะครับ สามขั้นตอนท่านสามารถตั้งโต๊ะเปิดขายได้เลยตลาดเปิดท้ายตลาดนัด ที่ชุมชนอะไรต่างๆนะครับ นี่ เดี๋ยวรอให้ไฟลดลงหน่อยแล้วก็เอาวัตถุดิบลงกันนะครับ มาครับเราก็ เสียบวัตถุดิบลงโอ่งกันดีกว่านะครับ โอ้ฝนจะตก ดูมืดมากวันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลย ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศไม่ค่อยดีช่วงนี้ เสียบนี่เลยครับ อืม นี่หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการอบ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับหลังจากที่เราใส่วัตถุดิบแล้ว เดี๋ยวเราต้องเติมถ่านนะครับ อ่านี่ครับเริ่ม มีอาการมีข้าวที่จะสุกแล้วนะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวเราต้องเพิ่มถ่านแล้วนะครับ อันนั้นคือใบเตยหอมนะครับที่เราใส่คือต้องการความหอมนะครับ หลังจากซี่โครงหมูสุกขึ้นมาก็จะหอมหวนเพราะว่าเราผสมในเครื่องปรุงบ้างแล้วนะครับ อ่าเราเพิ่มถ่านกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็เพิ่มถ่านไป ไม่ต้องให้มากนะครับ นี่หมูซี่โครงก็กำลัง จะได้ที่เหมือนกันนะครับ เราใช้เวลาอบไปประมาณเมื่อกี้ยี่สิบนาทีนะครับหลังจากลงวัตถุดิบ เปิดดูก็ต้องเพิ่มถ่านนะครับ เราใส่ทีละน้อยๆเพราะว่าถ้าเผื่อว่ากลัวว่ามันจะไหม้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ่าน กำกับไฟนะครับเรื่องบาร์บีคิว เน้นย้ำนะครับทุกท่านที่ไปทำนะครับ สำหรับมือใหม่ๆนะครับ ดูแลเรื่องไฟนะครับ กำกับไฟ นี่เราใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ โดยประมาณเมื่อกี้เข้าไปแล้วยี่สิบนาที ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปชั่วโมงครึ่งนะครับนี่ก็ เพิ่มถ่านยกนี้ก็น่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาดูมาติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวอนุญาตปิดฝาก่อน หอมมากๆเลยหอมจริงๆ อืมหอมชื่นใจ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  อ่ะเราปิดฝานะครับปิดฝากันต่อเดี๋ยวมาชมกันต่อประมาณอีกยี่สิบนาที เราเปิดต้องเปิดตลอดนะครับความร้อนต้องควบคุมนี่ถ่านอะไรก็ไม่ต้องเติมแล้ว ไม่ต้องเติมแล้วเดี๋ยวเราก็ความร้อนก็อบอยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวสุกครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับอีกยี่สิบนาที ครับเราก็มาดูกันเลยครับรอบที่สามนะครับ อันนี้เรา เปิดดูเลยหลังจากที่เราดูมาสองรอบแล้วนะครับ อ้าวสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้วครับ นี่สุกแล้ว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  สุกแล้วสุกแล้ว นี่สวยมากๆเลยนะ อืม สวยจริงๆสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราออกจากโอ่งเลย เดี๋ยวได้ชิมกัน ครับนี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซี่โครงหมูนะครับ หมักด้วยสมุนไพรอบโอ่งนะครับวันนี้ นี่สวยมากๆเลย หอมตลบอบอวน อันนี้ใช้เวลา ชั่วโมงกว่านะครับท่านที่จะไปทำขายก็ ปรับเวลาเองนะครับเพราะว่าใช้ถ่านเราก็ต้องอบล่วงหน้าเวลาถึงเวลาขายเนี่ย ไม่ใช่เรามาอบอยู่นะครับอบล่วงหน้าถ้าเราขายสี่โมงก็อบประมาณสัก เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะครับ ไอ้ได้ยกแรกก่อนทีนี้ก็ โอ่งมันร้อนเราก็สามารถอบต่อได้เลย สวยจริงๆสวยงามมากๆนะนอกจากสวยแล้วต้องคงอร่อยหอมมากๆเลย นะครับเดี๋ยวชิมกันดู นะครับ เรากะว่าชั่วโมงครึ่งก็สุกประมาณใกล้ๆใกล้ๆชั่วโมงครึ่งนั่นแหละชั่วโมงสิบห้าประมาณโดยประมาณนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดู รสชาติจะเป็นยังไงแต่ อร่อยแน่นอนถ้าหอมอย่างนี้ก็คือถึงของแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวเราชิมกันดูก่อน อืม นี่ดูครับ หอมมากๆเลยชิมดูก่อน อืมอืม หอมออกกะทิหอมเครื่องเทศหอมมากๆอืม อืม อืมกระดูกอ่อน อืม อืม เงียบครับ อืม นี่ดูกระดูก อืม อืมกระดูกใส่ร่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ดูอย่างมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ